เป็นอนาคตทุกคนตอบได้นะ อย่างเงี้ยทุกคนก็ตอบอนาคตได้ ถูกไหมว่าโอเคมันจะได้เท่านี้เท่านี้ทุกคนเป้าหมายเหมือนกันอยากจะให้ได้เท่านี้ แต่ตอนนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะมายังไง ไม่ใช่มันก็เป็นมันก็เป็นจุดที่ว่าเราต้องเริ่มต้นไงเป็นจุดที่เราต้องออกสตาร์ทอ่ะ ต้องออกนับหนึ่งอ่ะ ถ้าเรา ปอดแล้วเนี่ยป้อนก็แล้วไงคุณจะ เพราะ มันก็ เรา เราไป ก็ต้องลองดูก่อนไม่ลองไม่รู้อ่ะ ก่อนที่คนมา แค่
isuzu d-max V-Cross นะฮะตัวนี้เป็นตัวแคปยกสูง V-Cross เครื่อง สามพัน นะฮะ isuzu d-max V-Cross นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์ใช้มาเพียงสำหรับคันนี้นะสีบอลเทาสวยมากๆเลยที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในและบริเวณห้องเครื่องนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้มาเพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทกับ isuzu d-max V-Cross นะครับสนใจสอบถามมาได้ที่นะฮะศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง แนะนำนะฮะผมแนะนำรถยนต์วันนี้ก็คือรถยนต์น่าใช้กับ isuzu d-max V-Cross เน้นกันอีกทีนะฮะเครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะออกได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะฮะเมื่อเรื่องของคุณอนุมัตินะครับก็เราจะส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณนะครับแล้วก็ ฟรีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยที่สำคัญอย่าลืมนะฮะเถิกเทิง Used Car ชื่อนี้จำกันไว้เลย